ค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวสระแก้วทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันค่ะ ร้องได้ซอยกันร้องเด้อค่ะเด้อ องค์หญิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แข็ง กราบจากแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งมีไห้
หล้าขอโทษพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนเด้อจ้า ที่มื้อคืนนี้หล้าร้องเพลงบ่เต็มที่ หล้ายอมรับในคำติชมและคำแนะนำที่ดี ต่อไปหล้าสิดูแลเจ้าของให้ดีที่สุดจ้า พ่อแม่ทีมงานรถตู้ดูแลหล้าตลอด บ่เคยห่าง บ่เคยห่างหล้า แต่รอบนี้หล้าฮู้ว่าหล้าผิดในเรื่องการกิน ต่อไปหล้าสิพยายามหลีกเลี่ยงของที่ทำเกี่ยวกับเสียง หรือกระทบเสียงของหล้าเด้อจ้า แล้วก็อีโมจิเป็นรูปคนไหว้ ก็แฮชแท็ก คืนนี้เจอกันอยู่บ้านรหัสน้ำเด้อจ้า อีโมจิไหว้สองเทื่อ นี่คือคำที่อีหล่าน้อยโพสต์เทิงเฟซบุ๊กส่วนตัวมื้อนี้เนาะ อีหล่าออกมาขอโทษแล้ว แต่ส่วนนี้คุณย่าขอเว้าในส่วนความคิดเห็นของคุณย่าเนี่ย โอเคเลย มื้อคืนนี้เสียงอีหล่าบ่เต็มที่ แต่มันก็มี มันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เฮ็ดให้เสียงบ่เต็มที่ บ่แม่นเฉพาะที่อีหล่าไปอยู่ไปกินอย่างเดียว โอเคเลย การที่อีหล่ากินตรงนั้น มันก็มีส่วนหน่อยหนึ่ง แต่มันบ่แม่น 100 เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่มัน 100 เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่มันนี่คือมันสิมี มันบ่ 100 เปอร์เซ็นต์จักหม่องดอก มันสิมีหม่องประกอบที่เฮ็ดให้อีหล่า เป็นจั่งมื้อคืนนี้ ประการแรกคืออีหล่าเพิ่งสิหายป่วย คนที่ไข้ถึงขั้นต้องแอดมิดโรงพยาบาลนี่กำลังถดถอยอยู่แล้ว กำลังไม่พอ นี่คือประการแรก ประการที่สอง คืออีหล่าเฮ็ดงานติดต่อกันหลายมื้อ เสียงมันก็สิมีบ้าง มันก็ต่อเนื่องมาจากบ่สบายแล้วมารับงานต่อหลายๆ วัน ตรงนี้ก็คือเฮ็ดให้เสียงอ่อนล้า เกิดอาการเมื่อยไวอ่อนล้า นี่ก็คือประการที่สอง ประการที่สาม อย่าลืมว่าอีหล่าอายุแค่ 17 ปี แล้วต้องเฮ็ดงานแบบนี้ มันก็ต้องมีบ้างที่มันเกิดความเมื่อยล้า เวลาเมื่อยมาแฮงๆ อึดหลับมากลางคืนแล้ว ยามมื้อเช้าก็ต้องไปต่อหม่องใหม่จั่งซี้นะ จั่งไปอัดรายการจั่งซี้ อีหล่าต้องไป บัดทีนี้ อีหล่าบ่น่าสิกินกาแฟเป็น สิ่งที่ช่วยได้ที่จะกระตุ้นให้ซื่นขึ้นมา ก็คือของเย็นๆ ของซ่าๆ แม่น นั่นแหละ ของตำส้มจั่งซี้ แล้วก็น้ำเย็นจั่งซี้ บ่ซั้นก็สิหลับ ก็สิบ่ซื่น ความรู้สึกก็สิ คือมันบ่ซื่น คือมันไปบ่ไหว มันต้องมีเครื่องมากระตุ้น ผู้ใหญ่นี่สามารถกินกาแฟได้ แต่อีหล่ายังน้อยอยู่ อีหล่าบ่น่าสิกินกาแฟ นี่ก็คือส่วนที่ทำให้ร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าแหน่จักหน่อย ร่างกายมันตื่นขึ้นมาแหน่จักหน่อย ถ้าบ่กินแล้วมันสิเอาแต่นอนแหม มันก็สิเฮ็ดงานบ่เต็มที่ ส่วนนี้ก็เหมือนเครื่องบำรุง เครื่อง บ่แม่นบำรุงร่างกาย คล้ายๆ ผู้ใหญ่กินกระทิงแดงนั่นแหม แต่อีหล่าต้องกินพวกนี้ คือกินแล้วมันเห็นผลทันที จั่งแบรนด์จั่งอิหยังค่ะ มันบ่เห็นผลทันที มันเห็นผลทีหลัง แต่เครื่องดื่มพวกเนี่ย คุณย่าขอยกตัวอย่างเด้อ น้ำโค้กหรือน้ำเย็นที่น้องกินเข้าไป คือมันเฮ็ดให้ซื่นทันทีนะ คนมันอึดหลับ นอนบ่เต็มที่ นี่สำคัญ น้องใช้เสียงมานี่ 5 เดือนมานี่ น้องพักบ่กี่มื้อเอง เสียงมันก็อาจสิกระทบมั่งเมื่อไปเจอการเจ็บไข้ได้ป่วย คุณย่าว่าข้อนี้ละคือสำคัญ ก็ต้องรอ คือช่วงนี้ถ้ามันเป๋ๆ เป๋อๆ ไปแน่ก็ต้องให้อภัยน้องล่ะ ขอบคุณเอฟซีที่ออกมาคอมเมนต์ ก็โอเคล่ะ อีหล่าก็ยอมรับว่าบ่ได้เต็มที่ คือข้อนี้ล่ะ เด็กอายุแค่ 17 ปีแหม ปกติถ้าบ่แม่น โอเค ถ้าน้องบ่ไปใช้เสียงปานนี้ น้องก็บ่ล้า น้องก็สิร้องเพลงได้เต็มที่ แต่นี่ร้องเพลงมาเป็นเวลาโดน แล้วก็มาเจอแอร์ มาเป็นไข้ มาเจองานต่อๆ กันหลายคืน แล้วบ่ได้นอน ตื่นมื้อลุนมาก็ต้องไปเฮ็ดงานต่อ ไปกลางเว็นต่อ ป๊าด ถ้าไม่ล้มป่วยแค่นี้ แค่เสียงหายไปซื่อๆ เสียงติดๆ ขัดๆ ซื่อๆ นี่ก็ถือว่าน้องเก่งแล้วเด้ คุณย่าคิดว่านะ ขนาดไทเฮาเจ้าข่อยลองไปร้องเพลงหลายๆ คืนต่อกัน ปานนี้เสียงแหบแล้ว บ่ว่าแต่เสียงบ่ถึง แถมเป็นไข้อีก โอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว พี่น้องเอ๋ย คือเรามาร้องสดๆ นะ มันบ่มีคำว่าอันนี้แหม มันแก้โตบ่ได้แหม น้องแสดงสดแหม แล้วร่างกายไม่พร้อมแหม ร่างกายไม่พร้อมแล้วน้องก็คือจั่งล้าๆ อยู่ แต่งานรับไว้ก่อนแล้ว แค่น้องออกมารับผิดชอบแค่นี้ไม่ทิ้งงาน คุณย่าก็ถือว่าคักแล้วเด้ สำหรับเด็กน้อยอายุ 17 ปี บ่มีงอแง รับผิดชอบ ออกมาเจอเอฟซี เอฟซีที่บอกว่าจ่ายตังค์เข้าไปดูน้อง ก็ต้องเข้าใจน้องหน่อยนะคะ แต่น้องก็จะไปปรับปรุงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ 10 นิ้วยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง อีหล่าน้อยก็คนธรรมดา <laughs> คนธรรมดานี่แหละ ก็อาจสิมีพลาดพลั้งเผลอไผลไปแหน่ คนเฮามันบ่ได้ดี 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็อีหล่าเฮ็ดดีที่สุดแล้วล่ะ คือก็รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดบกพร่อง อีหล่าก็ออกมาแล้วก็พร้อมสิแก้ไข ไทเฮาก็ คือการที่ออกมานี่ หมายถึงว่าน้องก็บอกว่าทีมงานรถตู้ดูแลน้องเป็นอย่างดี หมายถึงบางคอมเมนต์ก็อาจสิเลยเถิดไปหาผู้ดูแลเพิ่นแหน่จักหน่อยจั่งซี้ ก็เฮาก็ต้องให้อภัยเพิ่นเนาะ อ่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ